แล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็น ว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลาย มีร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้ำ ไต่ไปไต่มาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกัน ในระหว่างถ้ำนั้นมีความเย็นสูงมาก ผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้ เครื่องทำความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทำน้ำเป็นน้ำแข็งได้ ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลกันตนรก นี่มันเย็นจริงๆ ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจ เธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุด ในสมัยที่เป็นมนุษย์ สำหรับความเย็นของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไว้ก่อน คือว่าจะพูดในลักษณะของสัตว์ ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึก เราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปด้วยความเย็น น้ำนี่เย็นมาก แต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วย เหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้น แต่น้ำเย็นนี่มันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัด ลองคิดดู เย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียว บรรดาสัตว์ทั้งหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัส นี่มาพูดถึงอาการของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <coughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลุวนรกหรือมหาโลลุวนรก นรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสัตว์นรกน้อยกว่าโลกันตนรก ถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกัน ถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย์ นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิ รู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้อง ที่กล่าวนี่กล่าวตามพระบาลี พระบาลีนั้นท่านพูดไว้ไม่ผิด ถ้าบังเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นนั่นคือเราเป็นผู้ผิด เพราะว่าเรามีอารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพท์หรือพวกเรื่องกล่าวเรื่องราวนี้มาคือพระพุทธเจ้า บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิว เพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภค ต่างคนต่างไต่ไปตามข้างๆขอบของอะไรของถ้ำใหญ่ บรรดาแง่หินทั้งหลายที่เต็มไปหมด มันมีแง่หินเต็มไป แง่หินที่ปรากฏออกมาก็เป็นแง่แง่หินที่เต็มไปด้วยความคม เชือดเฉือนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเวอะวะเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลา เธอทั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อน ถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไป ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินทั้งหลายที่กำลังกระทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลเวอะหวะเจ็บ ก็ต้องการจะไต่ไปเพื่อหนีให้พ้นจากความคมของแง่หิน แต่ว่าอย่าไปทางไหนก็ตามจะไปเกาะหินอันไหนก็ตามมันก็คมบาดตนอยู่นั่นเธอมันหลายก็กระเสือกกระสนเพื่อจะหนีความคมของหิน เป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บทรวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องครวญครางหา แต่ว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ แต่การไต่ไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นไต่ไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตน ต่างคนต่างกระเสือกกระสนไปเพื่อจะพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัส ท่านปรากฏว่าต่างสัตว์สัตว์บางตนไปกระทบกันเข้า เมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและกันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เรากระทบเป็นอาหาร ต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิกเนื้อซึ่งกันและกัน เมื่อได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิกเนื้อซึ่งกันและกัน ก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กิน เห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือและเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหิน ปล้ำกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ำ เมื่อหล่นลงไปในน้ำเราจะเห็นแค่แสนน้ำที่เต็มไปด้วยความใสด้วยความเย็น มีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ำกรด ค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนัง เหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิ้น ดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ตาย มีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความเย็นและความแสบยังปรากฏ บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็วิ่งก็ว่ายกระเสือกกระสนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดา บางตัวก็ว่ายไปหากลางโน่นกลางถ้ำกว่าจะไปหาไอ้ผา ดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบาก ตอนนั้นถ้าเจอกันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้ำกันไปปล้ำกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกัน ตอนนี้น้ำกรดก็แผลงฤทธิ์ใหม่ ค่อยๆทำลายเนื้อและหนังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งหมดตัวเหลือแต่กระดูกล่อนจ้อน กระดูกก็ดิ้นเร่าเร่า ดิ้นฮะไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันดิ้นสุดฤทธิ์ สักครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่ คราวนี้ว่ายมาว่ายไปไปเกาะฝั่งได้ก็ไต่ขึ้นไปข้างเขา ก็ถูกความคมของบรรดาหินทั้งหลายเหล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสม นี่เป็นลักษณะ ของ สัตว์นรกในโลกันตนรกผมก็ขอพูดย่อๆย่อๆพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ได้มโนยิทธิจะได้หาทางสู่ไปที่ที่ที่นั้นไปหาทางพิสูจน์คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า